ต่อไปเป็นข้อ 24 นะครับ จากโจทย์ ถ้า 3 คูณด้วย sin a บวกด้วย cos a เท่ากับ 4 แล้ว 7 คูณด้วย tan a บวก cot a มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อ 1 18 ข้อ 2 19 ข้อ 3 20 ข้อ 4 21 ก็อย่างข้อนี้นะครับ เราต้องค่อยๆทำโดยเริ่มจากสมการเงื่อนไขที่โจทย์ให้มา คือ 3 คูณด้วย sin a บวกด้วย cos a มีค่าเท่ากับ 4 แล้วก็ทำการย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็น sin a บวกด้วย cos a มีค่าเท่ากับ4ส่วน3ซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะทำการยกกำลังสองทั้งสองข้าง มันก็จะกลายเป็น sin กำลัง 2a บวกด้วย2 sin a cos a บวกด้วย cos กำลัง 2a เท่ากับ16ส่วน9ซึ่งถ้าเราสังเกตตรงนี้เนี่ย ก็จะสังเกตเห็นเอกลักษณ์ตรีโกณที่เรารู้อยู่แล้วก็คือ sin กำลัง 2a บวกด้วย cos กำลัง 2a จะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ ซึ่งถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราต้องจำไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยว่า sin กำลังสองบวก cos กำลังสองได้ 1 เสมอ ก็จะกลายเป็น 1 บวกด้วย2 sin a cos a เท่ากับ16ส่วน9ก็จะกลายเป็น2 sin a sin a cos a เท่ากับ7ส่วน9ได้ว่า sin a คูณด้วย cos a จะมีค่าเท่ากับ7ส่วน18ให้เป็นสมการที่ 1 ซึ่งตอนนี้อาจจะสงสัยนะครับว่าเราหาค่าของ sin a คูณ cos a ทำไม ก็ดูต่อไปนะครับว่าเราจะนำไปหายังไง ซึ่งสิ่งที่โจทย์ต้องการในข้อนี้ก็คือ 7 คูณด้วย tan a บวกด้วย cot a ซึ่งสิ่งที่เรารู้เนี่ย tan a เนี่ยจะเท่ากับ sin a ส่วนด้วย cos a ซึ่งถ้าเป็น cot เนี่ยก็จะกลายเป็นส่วนกลับ ก็จะได้ว่า 7 คูณกับ sin a ส่วนด้วย cos a บวกด้วย cos a ส่วนด้วย sin a ซึ่งถ้าเรานำไปคูณไขว้เนี่ยก็จะกลายเป็น 7 คูณด้วย sin กำลัง 2a บวกด้วย cos กำลัง 2a หารด้วย sin a cos a ข้างบนเนี่ยก็จะกลายเป็นเอกลักษณ์ตรีโกณเหมือนเมื่อกี้ ซึ่ง sin กำลัง 2a บวก cos กำลัง 2a เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 ต่อไปก็จะกลายเป็น 7 หารด้วย sin a คูณด้วย cos a ซึ่ง ค่าของ sin a คูณ cos a เนี่ยเราก็ได้หาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่า sin a คูณ cos a เนี่ยมีค่าเท่ากับ7ส่วน18 เมื่อเราหาค่ามาได้แล้วเนี่ยเราก็นำลงไปแทน ก็จะเท่ากับ7ส่วนด้วย7ส่วน18 ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 18 นั่นเอง ซึ่งก็จะมีค่าตรงกับช้อยข้อ 1 นั่นเองครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 1 ในข้อนี้เนี่ย เราก็ต้องค่อยๆวิเคราะห์จากสมการที่เงื่อนไขที่โจทย์ให้มา และนำไปสู่ค่าของที่โจทย์ต้องการ ก็ในข้อนี้นะครับ ผมก็เริ่มต้นโดยการนำสมการที่โจทย์ให้มาเนี่ย ยกกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อหาค่าของ sin a cos a ซึ่ง เราต้องมองไว้ก่อนว่าเราจะหาค่าของ 7 คูณด้วย tan a บวก cos a ยังไง ซึ่งในข้อนี้เนี่ย ถ้าเราลอง คิดในใจหน่อยๆดู ก็จะเห็นว่าเราจำเป็นต้องหาค่าของ sin a คูณ cos a ออกมา ผมจึงทำการหาค่าของ sin a คูณ cos a ออกมา โดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างและใช้เอกลักษณ์ตรีโกณคือ sin กำลังสอง a บวกด้วย cos กำลังสอง a เท่ากับ 1 ฉะนั้นเราก็จึงหาค่าของ sin a คูณ cos a ออกมาได้ และเมื่อเราหาค่าตรงนี้ออกมาได้แล้วเนี่ย เราก็นำไปแทนค่า ของ ค่าที่โจทย์ต้องการคือ 7 คูณ tan a บวกด้วย cos a ซึ่งแทน cos tan a เนี่ยจะเท่ากับ sin a ส่วนด้วย cos a ซึ่งก็ถ้าเรานำไปแทนเนี่ย แล้วก็แทน cos ด้วยส่วนกลับเนี่ย มันก็จะกลายเป็น เอกลักษณ์ตรีโกณอีกรอบหนึ่งคือ sin กำลังสอง a บวกด้วย cos กำลังสอง a ส่วนด้วย sin a คูณ cos a ซึ่ง มาถึงตรงนี้ได้แล้วเนี่ย แล้วก็นำค่าของ sin a คูณ cos a คูณแทนเข้าไป ก็จะได้คำตอบมาเป็น 18 หรือว่าช้อยข้อ 1 นั่นเองครับ